หอยใหญ่ไข่แดงต้องหอยทอดป้าเสียนจ้าเยียบเยียบเจ้าเก่าเจ้าแก่นะจ้าหอยทอดป้าเสียนน้ำจิ้มรสเด็ดจ้า
ก่อนขายหน้าเซเว่นนะ
หอยทอดป้าเสียนนะฮะ
โอ้กันจริงๆแล้วออก
ยายจะขายอย่างก็ก่อนก่อนต้นเดือน
เออ
ไปเลยครับ นี่นี่ครับ นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่
เออ ก็ไม่มีให้เขากิน
อันนั้นแหละตัวพิเศษ
ตาบอกหน่อย ร้านหอยทอดป้าเสียนเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
แปดโมงครึ่ง
ร้านเปิดแปดโมงครึ่ง
อ่ะจนของหมด
ถึงถึงบ่ายปก จนของหมดปกติก็
ตาตาเอางอกทวดไปข้าว
ปกติประมาณบ่ายๆก็หมดแล้ว
ไม่เกินสองโมงครึ่งหมดแล้ว
ไม่เกินสองโมงครึ่งถ้าใครกินก่อนมาไกลๆโทรมาก่อนที่เบอร์อะไรครับ
อ่าศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดสองสองเก้า
เจ็ดสองสองเก้า
เป็นประเภทอะไรสักอย่าง
มารถลูกค้ามาไอ้แก้ว
แต่ว่า แต่วันที่แปดไม่ต้องนั่งก่อนครับ
หมาห้องแถวไม่มี
หมดกี่จ๊ะ
เป้าเดี๋ยวตักแล้วกินไม่หมดจะได้
หมดอืมนี่
หมดจริงดู
หมดเกลี้ยง
หมด หมด นี่
ได้มาแล้วหอยทอดแต่ไม่ทอดทิ้งนะครับหอยทอดที่ไม่มีหอยนะครับมาไม่ทันแต่ยายเขาใจดีเขาเลยถอดแป้งกับไข่ให้นะครับเดี๋ยวไปชิมกันดีฟ้าว่าจะเป็นยังไงนี่นะครับอยากจะบอกว่าจานเนี่ยเป็น
นี่
rare item นะครับ <laughs> นี่ของหมดแล้วแต่ยายเขาทำให้กินนะครับมาแล้วไม่เสียเที่ยว
นี่เป็นไง มาแล้วไม่เสียเที่ยวก็แป้งกับไข่ก็ยังดีวะนะ
อืม ใกล้กับไข่นี่
<laughs> แล้วปกติแล้วมากินครบๆนี่ต้องกี่โมงแล้วพิมพ์
แปดโมงครึ่งตั้ง
แปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งเป็นต้นไปอะนะ
ร้านเปิด แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปจนกว่าของจะหมดแต่แนะนำให้โทรมาสั่งก่อน
อ่า อ่าโทรมาสั่งที่เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวบอกเบอร์อีกที
โอเคครับ
นี่
ร้านป้าเสียนนะฮะหอยทอดโบราณนะฮะ
ร้านป้าเสียน นี่ทีเด็ดฟังน้ำคอกไม่มีใครไม่รู้จัก
เขาไม่ใส่ผงชูรสเพราะว่าน้ำจิ้มเขาอะไรนะฟิล์ม
น้ำจิ้มเขาทำเองเขาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ไม่ใส่รสดีนะครับตำนานที่ยังมีลมหายใจ
เออใช่ใช่ใช่ อ่า
อืม
ไป
จัดเลยคำโตๆนี่แป้งกรอบๆ
แป้งกรอบๆนี่ไป จวดเข้าไป
อืม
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 นี่ไง
อร่อยมาก
แค่แป้งกับไข่อะนะ
อืมถ้าชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มเลยเลยสุดยอด
หอยทอดที่ไม่มีหอยนะฮะเพราะว่ามาช้าของหมดอดกินเอ้ยแต่ไม่อดกินนี่เรายังได้กินอันนี้นี่ครับแค่แป้งกับหอยก็ดูน่ากินแล้วเพราะ
เพราะว่าเออ แค่แป้งกับไข่
เออแค่แป้งกับไข่เพราะว่าป้าเขาทำจานต่อจานนะนี่ชิมก่อนแป้งนี้เลย อืม
เป็นไงพี่
แป้งกรอบ
แป้งเขาไม่ได้ทำทิ้งนะ
อืมทำใหม่สดๆเลยอะ แบบจานต่อจานจริงๆวันต่อวัน
วันต่อวันนี่
แต่เมื่อกี้ของเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมเกลี้ยงทุกอย่าง
ของหมด
โชคดีป้าเขาใจดียังผัดอันนี้ให้กิน แต่ว่าจะบอกว่ารสชาติเนี่ยจะหวานนำนิดๆอ่ะถ้าเราอยากกินเผ็ดเราเติมพริกไป
วันนั้น อย่างเดียวจบ
เติมพริกอืมพริกเขามีสองแบบนะ เขามีพริกของ สูตรร้านแล้วก็น้ำตาลน้ำปรุงน้ำปลาไงเติมพริกนี่ บา แค่นี้ประมาณนี้จบแค่นั้น จะบอกเลยว่าแป้งกรอบมาก ดู อืมอืม
ฟังเสียงไง
ป้าเสียนอยู่แถวน้ำข้อครับเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้
อยู่มาพูดเยอะยายยายถอดให้น้อยค่ะ
จะบอกว่าหอยทอดยายเสียนเนี่ยโคตรดีโคตรเด็ดโคตรแจ๋วโคตรอร่อยฝากช่อง Giant Foodies และช่องกระเพาะขากด้วยนะครับแล้วเราจะพาไปอร่อยกันที่ไหนติดตามชมครับ
หมดแล้วจ้ามาใหม่วันอื่นนะจ้า